ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เมื่อจักรพรรดิเหยี่ยวปรากฏตัวหงเซี่ยและจี้หลิงเอ๋อเร่งกล่าวกับเฉินเซี่ยงด้วยสัมผัสเทพเพื่อให้รีบหนีจากที่นี่ พวกเจ้าไปเถอะตอนนี้ยังมีเวลาอยู่ข้ามีธุระต้องทำ เฉินเซี่ยงบอกให้พวกนางรีบหนี แม้พวกนางจะลังเลแต่เมื่อเห็นสีหน้าจริงจังของเฉินเซี่ยงพวกนางก็รีบมุ่งไปยังข่ายพลังเคลื่อนย้ายทันทีเพราะด้วยพลังของเฉินเซี่ยงในตอนนี้พวกนางไม่จำเป็นต้องกังวลแม้น้อยถึงเขาจะเอาชนะจักรพรรดิเหยี่ยวไม่ได้แต่เขาก็เอาชีวิตรอดได้ สายลมที่รุนแรงพัดมาพลังที่แข็งแกร่งปกคลุมแม้เป็นเฉินเซี่ยงยังรู้สึกกดดันไม่น้อย สายลมแรงปรากฏพัดพาเปลวเพลิงหายไปชายในชุดคลุมดำปรากฏมันค่อยๆร่อนลงมาอย่างช้าๆชายผู้นี้มีดวงตาเรียวยาวราวกับเหยี่ยวที่กำลังจับจ้องเหยื่อ เจ้านี่แหละ เจ้าเหยี่ยวขนเขียวแล้วมันจะใส่ชุดดำทำไม หรือมันคิดว่าตัวเองขนดำหลงเสวียอีมั่นใจว่าชายเบื้องหน้าเป็นผู้มายืมกระบี่มังกรสวรรค์ของตนไปซึ่งมันผู้นั้นยามนี้เป็นจักรพรรดิเหยี่ยวแล้ว จักรพรรดิเหยี่ยวหันมองรอบๆมันเห็นผู้ที่นอนโอดโอยอยู่บนพื้นมองดูเฉินเซี่ยงที่ไม่หวาดกลัวมันรู้ว่าเมื่อครู่เกิดการต่อสู้ขึ้นที่นี่แต่สิ่งที่ทำให้มันประหลาดใจคือมุกสวรรค์ของคนเหล่านี้ถูกช่วงชิงไปโดยไร้ซึ่งบาดแผล เจ้าไม่รู้เหรือว่าที่นี่มีกฎ จักรพรรดิเหยี่ยวจ้องมองเหมือนเฉินอย่างเย็นชาและแฝงด้วยเจตนาสังหารยามนี้มันโกรธเพราะมีคนมาท้าทายมัน เฉินเซี่ยงกล่าวข้าจำเป็นต้องทำถ้าไม่เชื่อก็ถามพวกมันดูสิเกิดเรื่องขึ้นทั้งทีจะไม่ให้ข้าป้องกันตัวเลยหรือไง อีกอย่างที่นี่เป็นที่ของเจ้าแต่ข้ากลับไม่ได้รับความคุ้มครองแบบนี้จะตำหนิข้าได้ยังไง เมื่อคนของนิกายนักพรตสูงสุดเห็นจักรพรรดิเหยี่ยวโกรธพวกมันก็แอบขบขันเฉินเซี่ยงเพราะพวกมันคิดว่าเฉินเซี่ยงกำลังจะโชคร้ายแต่ใครจะคิดว่าเฉินเซี่ยงกลับหาญกล้าต่อปากจักรพรรดิเหยี่ยวกระทั่งพลิกสถานการณ์ราวกับเป็นเรื่องเข้าใจผิด จัก จักรพรรดิเหยี่ยวขมวดคิ้วเพราะเฉินเซี่ยงกล่าวถูกต้องหากเป็นมัน มันย่อมต่อสู้ขัดขืนอีกอย่างตัวมันฐานะที่เป็นเจ้าถิ่นในเมื่อมีคนมาก่อเรื่องในถิ่นมันมันย่อมต้องรับผิดชอบ ตอบข้ามาว่าพวกเจ้าไปหาเรื่องมันก่อนหรือเปล่า จักรพรรดิเหยี่ยวจ้องมองคนของนิกายนักพรตสูงสุดด้วยแววตาเรียบเฉยแต่แววตาที่ดุดันนั่นกลับทำให้พวกมันลืมความเจ็บปวด พวกข้าแค่ทำตามคำสั่ง คนผู้หนึ่งกล่าวยังไม่ทันได้จบคำจักรพรรดิเหยี่ยวก็สะบัดชุดคลุมส่งขนนกสีดำเข้าใส่จนร่างของคนผู้นั้นสลายเป็นผง คนของนิกายนักพรตสูงสุดรู้ชะตากรรมเหงื่อไหลรินทั่วร่างพวกมันหวาดกลัวราวกับความตายมาจ่ออยู่ตรงหน้า เฉินเซี่ยงเย้ยหยันพวกมันเป็นคนของนิกายนักพรตสูงสุดเพราะฉะนั้นพวกมันก็ทำตามคำสั่งอย่างที่ว่า แต่เจ้าเป็นถึงจักรพรรดิถ้าจะมาลงไม้ลงมือกับมดปลวกพวกนี้จะไปมีความหมายอะไร การที่พวกมันกล้ามาหาเรื่องถึงถิ่นเจ้าแสดงว่า พวกมันคิดว่านิกายนักพรตสูงสุดน่าเกรงขามกว่าเจ้ามาก เฉินเซี่ยงกำลังปลูกฝังความเกลียดชังจักรพรรดิเหียดให้มีต่อนิกายนักพรตสูงสุดแต่เขาก็กล่าวความจริงด้วยสถานะอย่างจักรพรรดิเหี่ยวแล้วหากลดตัวมาจัดการกับมดปลวกเหล่านี้มีแต่จะทำให้เสื่อมเกียรติฉะนั้นมันสมควรไปเยือนนิกายนักพรตสูงสุดเพื่อขอคำอธิบาย ตัวเจ้าก็เป็นแค่มนุษย์ คิดเหรือว่าจะจูงจมูกข้าได้ จักรพรรดิเหี่ยวไม่พอใจเพราะเฉินเซี่ยงกำลังพูดจูงจมูกมัน เฉินเซี่ยงยิ้มพลางกล่าวข้าไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นหรอก เจ้าเป็นผู้ปกครองที่นี่เมื่อเหล่าผู้เยาว์มาก่อเรื่องเจ้าก็สังหารพวกมันแต่นั่นคงไม่ทำให้พึงพอใจนิกายนักพรตสูงสุดก็รังแต่จะดูหมิ่นเจ้า จักรพรรดิเหี่ยวเย้ยหยันถึงไม่บอกข้าก็รู้ เจ้าเองก็ถือว่าละเมิดกฎเพราะกฎของข้าคือห้ามใครลงมือที่นี่ แต่เจ้านอกจากจะลงมือแล้วเจ้ายังเผาที่นี่ด้วยเพราะฉะนั้นเจ้าต้องรับโทษ จักรพรรดิเหี่ยวคิดว่าเฉินเซี่ยงจะกลัวแต่เฉินเซี่ยงกลับหัวเราะ ก่อนข้าจะรับโทษข้าต้องขอทวงของคืนก่อน เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยสีหน้าจริงจังเพราะหลงเสวี่ยอีมั่นใจว่าจักรพรรดิเหี่ยวผู้นี้ยืมกระบี่ไป อย่ากล่าวให้มากความยอมรับโทษแต่โดยดีแล้วข้าจะไว้ชีวิตเจ้าจักรพรรดิเหี่ยวกล่าวด้วยสีหน้าเย็นชา กระบี่มังกรสวรรค์อยู่กับเจ้าใช่ไหม ข้ามาขอคืนให้สหาย เฉินกล่าวออกมาตรงๆ เมื่อมันได้ยินว่ากระบี่มังกรสวรรค์สีหน้าของมันแปรเปลี่ยนใหญ่หลวง สหายของเจ้ายังมีชีวิตอยู่เหรอ จักรพรรดิเหี่ยวสีหน้ามืดมนมันตกตะลึงมากเพราะมันคิดหลงเสวี่ยอีตายแล้ว นางยังมีชีวิตอยู่เจ้ายืมกระบี่นางมานานแล้ว ตอนนี้สมควรคืนให้นางเฉินเซี่ยงกล่าว จักรพรรดิเหี่ยวเย้ยหยันทำไมข้าต้องเชื่อเจ้า หากสหายของเจ้าปรากฏตัวข้าถึงจะเชื่อ ทันทีที่มันกล่าวจบแสงสีขาวก็พุ่งออกมาจากตัวเฉินเซี่ยงก่อนปรากฏสตรีผู้งดงามทำให้สีหน้าจักรพรรดิเหี่ยวแปรเปลี่ยนอัปลักษณ์ถึงมันจะไม่ได้พบนางมาหลายปี แต่มันยังจำได้ดี ข้าปรากฏตัวแล้วส่งกระบี่มังกรสวรรค์ของข้าคืนมา หลงเสวี่ยอียื่นมือนางขดปากไม่พอใจ เพราะจักรพรรดิเหี่ยวไม่ยอมคืนกระบี่ให้นาง จักรพรรดิเหี่ยวมองนางอย่างละเอียดดวงตาของมันเปล่งแสงสีเขียว ตรวจสอบพลังข้าเหรอ ถ้าข้าไม่แข็งแกร่งเจ้าจะไม่คืนใช่ไหม หลงเสวี่ยอีกล่าวอย่างเย็นชา จักรพรรดิเหี่ยวยิ้มเล็กน้อยเจ้าไม่มีแก่นเทพแล้วขออภัยวันนี้มีธุระไว้วันหน้าค่อยคุยกันใหม่ แล้วจักรพรรดิเหี่ยวก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยหลงเสวี่ยอีโกรธและตะโกนลั่นเจ้าเหี่ยวขนเขียวบ้าระยังอายยิ่งนัก ข้าให้เวลาเจ้าสามวันถ้าไม่คืนกระบี่มังกรสวรรค์ให้ข้าข้าจะตัดต้นไม้เจ้าทิ้ง ตามสบายถึงตัดได้ข้าก็ไม่คืนกระบี่ให้เจ้าหรอก หลงเสวี่ยอีหอบหายใจด้วยความโกรธนางเร่งใช้เคลื่อนคล้อยก้าวสวรรค์ติดตามจักรพรรดิเหี่ยวทันที จักรพรรดิเหยี่ยวมั่นใจในต้นไม้นักพรตของมันขนาดเป็นมันยังตัดได้อย่างยากนับประสาอะไรกับคนอื่น หลงเสวียอีโกรธมากเพราะแน่ชัดแล้วว่าจักรพรรดิเหยี่ยวตั้งใจไม่คืนกระบี่ให้นาง ข้าจะให้โอกาสเจ้าอีกครั้งถ้าเจ้าไม่คืนกระบี่ให้ข้าก็เตรียมตัวไว้ให้ดี หลงเสวียอีตะโกนลั่นพลังมังกรสวรรค์ของนางปะตุจนทำให้มงกุฎชั้นกลางสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงคนอื่นๆที่เห็นต่างเร่งหลบหนี สำหรับคนทั่วไปจักรพรรดิเหี่ยวเป็นตัวตนที่ทรงพลังแต่มันกลับไม่กล้าเผชิญหน้ากับหลงเสวียอี จักรพรรดิเหี่ยวเทียบได้กับผู้เชี่ยวชาญระดับจักรพรรดิของมนุษย์การที่มันกล้ากลับคำและไม่คือกระบี่ให้นางหมายความว่ากระบี่เล่มนั้นล้ำค่ากับมันมาก กระบี่เล่มนี้อยู่ข้ามานานหลายปีมีความผูกพันลึกซึ้งข้าใช้มันเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายหากจะตำหนิก็ตำหนิที่ตัวเจ้าละเลยไม่ยอมทวงคืนกับข้าก่อนหน้านี้เสียงจักรพรรดิเหี่ยวดังลงมาจากบนฟ้าแต่นั่นทำให้หลงเสวียอีโกรธมากขึ้น ไอ้เหี่ยวขนเขียวเจ้าจะไม่คืนจริงๆใช่ไหม ความโกรธหายไปสีหน้าของนางสงบนิ่งแต่นั่นหมายความว่านางโกรธอย่างที่สุด นางหันมองเฉินเซี่ยงพลางกล่าวตัดต้นไม้ข้าก็อยากรู้เหมือนกันว่าระหว่างกระบี่กับต้นไม้อันไหนจะสำคัญกว่ากัน ลำต้นของต้นไม้นักพรตนั้นหนามากใหญ่กว่าภูเขาขนาดยักษ์ย้ายหลายลูกรวมกับยิ่งอายุยืนยาวของมันมันยิ่งแข็งเหมือนเหล็กยากที่จะตัด แต่เฉินเซี่ยงกลับพยักหน้าต้องใช้เวลาแล้วก็อย่ารบกวนข้า นางแหงนมองท้องฟ้าด้วยความโกรธพลางกล่าวอย่างเย็นชาวางใจเถอะมันไม่รบกวนเจ้าหรอกถ้าจะชิงกระบี่คืนจากมัน ก็ต้องให้มันทำเรื่องไร้ยางอายเพราะข้าจะได้สั่งสอนมันให้สาสม จักรพรรดิเหี่ยวรู้ว่าเฉินเซี่ยงแข็งแกร่งและยามนี้มันก็อยากดูว่าเฉินเซี่ยงจะตัดต้นไม้ยังไง เฉินเซี่ยงกระโดดลงจากกิ่งไม้ลงไปยังพื้น แต่เมื่อเขาลงไปถึงพื้นเสียงกรีดร้องแสบแก้วหูของเหยี่ยวก็ดังมาจากรอบทิศเจ้าของเสียงคือผู้ติดตามของจักรพรรดิเหยี่ยวซึ่งเป็นผู้คุ้มกันต้นไม้พวกมันแข็งแกร่งจักรพรรดิเหยี่ยวเรียกพวกมันให้ไปจัดการกับเฉินเซี่ยงถึงต้นไม้แห่งนี้ยากจะตัดทำลายแต่มันก็ไม่อยากให้ต้นไม้เสียหายจึงส่งผู้ติดตามไปขัดขวาง หลงเสวียอีที่อยู่บนกิ่งไม้ใช้จิตวิญญาณเทพเฝ้าดูเฉินเซี่ยงและยามนี้ นางเห็นเหยี่ยวกลุ่มหนึ่งกำลังบินลงมาจากมงกุฎชั้นสูงสุด อย่ามายุ่ง เฉินเซี่ยงคิดจะจัดการพวกมัน แต่เมื่อได้ยินเสียงของหลงเสวียอีเขารู้ว่านางต้องช่วย จักรพรรดิเหยี่ยวส่งเหยี่ยวนักพรตกว่าสิบตัวเข้ามาพวกมันล้วนทรงพลังและทะยานลงมาอย่างรวดเร็ว แต่ในพริบตานั้นเองตาข่ายขนาดใหญ่ก็ปรากฏแต่ละเส้นของตาข่ายคือมังกรขนาดเล็กปราณมังกรที่ทรงพลังไหลเวียนไปทั่วตาข่ายเสียงมังกรคำรามดังสนั่นทำให้เหยี่ยวเหล่านั้นถูกตรึงร่างจนไม่อาจขยับ เฉินเซี่ยงแหงนมองตาข่ายบนท้องฟ้าพลางยิ้มเล็กน้อยจากนั้นนำดาบมังกรครามสังหารปีศาจออกมาถ่ายพลังเทพที่น่าเกรงขามเข้าไปทำให้ดาบขยายขนาดขึ้นอย่างต่อเนื่องเสียงมังกรคำรามดังสนั่นแสงสีครามเปล่งประกายผู้ที่อาศัยในเมืองตามกิ่งไม้ต่างๆเร่งมุ่งไปยังข่ายพลังเคลื่อนย้ายเพื่อหลบหนี ดาบมังกรครามสังหารปีศาจมันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง จักรพรรดิเหยี่ยวตกตะลึงเมื่อได้เห็นดาบมังกันครามขยายขนาดอย่างต่อเนื่องที่สำคัญดาบยังแฝงด้วยอานุภาพทำลายล้างจนทำให้มันตกใจแต่จู่ๆมันกลับคิดว่าพลังที่สัมผัสได้นั้นช่างคุ้นเคย ทักษะสังหารพิภพสวรรค์ ทักษะที่ทำลายโลกได้ จักรพรรดิเหยี่ยวคาดไม่ถึงว่าเฉินเซี่ยงจะเก็บซ่อนพลังได้ดีขนาดนี้เพราะนอกจากดาบเทพแล้วยังมีทักษะสังหารพิภพสวรรค์ หยุดเดี๋ยวนี้ จักรพรรดิเหยี่ยวตะโกนลั่นเสียงเหยี่ยวกรีดร้องเล็กแหลมแปรเปลี่ยนเป็นพลังที่รุนแรงเข้าจู่โจมเฉินเซี่ยง ปราการมังกรสวรรค์ หลงเสวียอีบอกเฉินเซี่ยงว่าจะไม่ให้อีกฝ่ายรบกวนเมื่อเห็นจักรพรรดิเหยี่ยวลงมือนางจึงใช้พลังมังกรสวรรค์แปรเปลี่ยนเป็นมังกรโปร่งใสเข้าขดพันรอบกายเฉินเซี่ยงเป็นโล่ พลังจู่โจมของจักรพรรดิเหี่ยวเข้าเข้าปะทะปราการมังกรสวรรค์อย่างรุนแรงแต่พลังสายนั้นกลับถูกสะท้อนนางควบคุมทิศทางการสะท้อนไปยังมงกุฎชั้นล่างทำให้กิ่งไม้หนาหลายกิ่งหายไปในพริบตา เมื่อสิ่งที่ยึดกิ่งและลำต้นหายไปกิ่งขนาดใหญ่เท่าภูเขาก็ร่วงหล่นลงพื้นอย่างรุนแรงจนเกิดเสียงดังสนั่น จักรพรรดิเหี่ยวรู้แล้วว่าดูถูกพลังของเฉินเซี่ยงและหลงเสวียอีเกินไปโดยเฉพาะนางแม้นางไม่มีแก่นเทพแต่นางยังแข็งแกร่งขนาดที่สะท้อนการจู่โจมของมันได้ง่ายๆเจ้าเหยี่ยวขนเขียวข้าเจอเจ้าแล้ว ขณะที่สะท้อนการจู่โจมของจักรพรรดิเหยี่ยวเมื่อครู่ นางได้เล็งตำแหน่งของมันไว้แล้วทะยานขึ้นไปยืนประจันหน้ากับมัน ดาบมังกันครามของเฉินเซี่ยงยังคงขยายขนาดขึ้นอย่างต่อเนื่องเพราะเขาตั้งใจจะโค่นต้นไม้ทั้งต้นในคราวเดียว ต้นไม้นักพรตของเจ้าจะถูกตัดอยู่แล้วไม่เสียดายเหรอ หลงเสวียอีกล่าวถามในมือของนางถือกระบี่สีขาวซึ่งเป็นกระบี่มังกรขาว ยังไงข้าก็ไม่คืน จักรพรรดิเหยี่ยวกล่าวอย่างเย็นชาอยากตัดก็ตัดไปเลย นางขบฟันพลางกล่าวด้วยความโกรธดี งั้นข้าไม่ต้องการกระบี่มังกรสวรรค์แล้วข้าจะจับเจ้าไปทรมานสักล้านปีดูซิว่าจะยังอยากได้กระบี่อยู่ไหม จากสีหน้าของนาง นางได้ตัดสินใจแล้วและนั่นทำให้จักรพรรดิเหยี่ยวเป็นกังวลเพราะกระบี่มังกรสวรรค์ย่อมไม่อาจเทียบได้กับต้นไม้นักพรตยิ่งหากมันถูกจับไปทรมานยิ่งไม่คุ้มค่า ก็ได้ ข้าคืนกระบี่มังกรสวรรค์ให้รีบๆบอกให้เจ้านั่นหยุดได้แล้ว จักรพรรดิเหยี่ยวหลบกระบี่ของนางพลางตะโกนขึ้น แม้สถานที่แห่งนี้จะเป็นดินแดนของจักรพรรดิเหยี่ยวแต่เมื่อมันต้องเผชิญหน้ากับจักรอย่างนางมันย่อมรู้สึกกดดันอย่างที่สุดแม้จะไม่แข็งแกร่งเท่าตอนที่มีแก่นเทพก็ตาม สารเลวทำไม่รีบบอก นางแค่นเสียงพลางเร่งบอกให้เฉินเซี่ยงหยุด
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ